ฉีดไขมันสะโพกมีข้อดีข้อเสียอะไรไหมคะ
ฉีดไขมันสะโพกเหรอ เขาคิดกันนะเธอ พี่มีเคสรีวิวให้ดูเยอะ ฝรั่งก็มาทำเยอะ หลังๆ คนไทยก็แบบเออกระแสลาตรงลาตีก็มาเนาะก็เรียกว่าการทำ บี บี แอล การทำ บี บี แอล ดียังไง ส่วนใหญ่อะเราจะดูดไขมันหน้าท้องกับเอวให้มันคอดเลย แล้วก็เอามาฉีดก้นคือนึกออกไหมเราก็จะมีหุ่นนาฬิกาทรายแบบนี้ มันก็จะเลิศเพราะผู้หญิงก้นแบนนะมันไม่สวยจริงๆ มันไม่สวยทั้งแก้ผ้าและใส่เสื้อผ้าใช่ไหมเขาก็เลยเรียกการทำ บี บี แอล ข้อดีก็คือผลลัพธ์เป็นธรรมชาติ ไม่มีอะไรแทรกซ้อน หลังทำเธอจะต้องนอนคว่ำเป็นจำนวนหนึ่งเดือน ข้อดีของการทำ บี บี แอล คือไม่ต้องมีวัสดุไม่ต้องมีซิลิโคนแปลกปลอม เราถือว่าไม่ได้เป็นการผ่าตัดใดๆ ก็คือค่อนข้างง่ายนอนคว่ำหนึ่งเดือนรักษาทรงของสะโพกไว้ไขมันก็จะอยู่ติดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นคุณหมอก็จะฉีดให้เยอะที่สุดก่อนเท่าที่เราจะมีได้นะคะ ทีนี้การฉีดไขมันสะโพกเนี่ยข้อเสียของมันคือจะมี สอง อย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถคาดได้ว่าไขมันมันจะยุบไปมากน้อยแค่ไหนเนาะก็คือผลลัพธ์มันอาจจะไม่ตรงตามคาดหรือยุบไปแล้วก้นสองข้างอาจจะไม่ไม่เท่ากันนิดนึงแต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นกับเคสที่ของเอมี่นะส่วนใหญ่เคสที่พี่มีเนี่ยทั้งที่ไขมันหน้าอกแล้วก็สะโพกกับลูกค้าก็ยังมีความพอใจมากๆอยู่ค่ะ แล้วก็ข้อเสียใช่ไหมคือคนไข้ค่ะต้องเป็นคนที่มีไขมันปริมาณมากๆจริงๆคือมากพอที่จะดูดเพื่อจะไปฉีดก้นถ้าเป็นคนผอมก็คือลืมเรื่องนี้ไปได้เลยก็คือเป็นไปไม่ได้นะทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถฉีดไขมันได้สิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องใส่ซิลิโคนที่สะโพกแทนใส่ซิลิโคนที่สะโพกต้องอยู่เกาหลีนานอย่างน้อยครึ่งเดือนเพราะว่ามันมีเคยมีเคสติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะมาว่ามันกรีดแผลตรงร่องก้นมันใกล้กับการที่เราอุจจาระมากๆอะไรเงี้ยมันก็เลยมีสิทธิ์ที่จะติดได้สูงแล้วก็ดูแลแผลยากแต่ว่าถ้าสมมติคนที่ไม่มีไขมันจริงๆแล้วก้นแบนมากจริงๆเราต้องการทำ บี บี แอล จริงๆยังไงก็ต้องใส่ซิลิโคนสะโพกซึ่งอันนี้ก็ต้องมาปรึกษาคุณหมออีกทีค่ะถ้าเป็นการใส่ซิลิโคนสะโพกก็จะมีการใส่ชุดกระชับเป็นกางเกงกระชับเพื่อไม่ให้ซิลิโคนก้นมันขยับเขยื้อนฉีดไขมันสะโพกง่ายกว่าการใส่ซิลิโคนสะโพกเยอะมากแต่ว่าการฉีดไขมันสะโพกก็คือไม่ได้ต้องมีไขมันปริมาณที่เพียงพอนะคะดังนั้นคือก่อนที่เราจะมาทำการดูดไขมันทั้งตัวโรงพยาบาลนานะเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ดูดไขมันแล้วเกลี้ยงมากที่คนไข้แต่ละคนของเอนะคะจะมาดูดไขมันทั้งตัวคิดก่อนว่าเอ๊ะเราอยากฉีดสะโพกดูไหมสะโพกเราแบนไหมเพราะถ้าคุณดูดไขมันไปแล้วคุณจะหมดสิทธิ์ในการฉีดไขมันสะโพกหรือไขมันหน้าอกเลยค่ะ